สวัสดีค่ะ สวัสดีตาอ๋อย สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ยายติ๊กก็มาอยู่ที่บ่อน้ำพุร้อนนะคะ ทุกคนบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติที่อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงรายนะคะ ทุกคนมาตอนข้อแรกบรรยากาศพอดีพอดีค่ะ ทุกคนค่ะ นี่เลยอ่ะ พุ่งขึ้นฝรั่งบักหลายหนึ่งฝรั่ง Amazing มากฝรั่งเอามือไปจุ่มเบิ่งแล้วก็เอามือถกขึ้น <chuckles> ข้อยเลยอยากหัวเพิ่นก็สิแบบว่าอยากลองว่ามันร้อนจริงไหมอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะทุกคน นี่เลยค่ะทุกคน พุ่นพุ่งขึ้นจอกๆอยู่พุ่น อืมอืม มันมีสองบ่อ อันนี้บ่อเล็กเอาไข่มาจุ่ม อันนี้เป็นบ่อใหญ่ค่ะทุกคน โอ้ ดูเขากำลังพุ่ง อืม เพิ่นมาให้เอาน้ำไปหยังบุนี่แหมให้เอาน้ำร้อนอย่าบอกว่าเอาไปอาบเนาะ เนี่ยเลยค่ะทุกคน บ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติ อันนี้กลับกล้องค่ะทุกคนมันเลยบ่อันนี้เนาะ พุ่น ป้าเข้าไปทางนี้ <chuckles> <chuckles> ไลฟ์สดไปนำเลยค่ะทุกคนนั่น <chuckles> อืม อืม
อันเขาแจ้งมาเฮ็ดอยู่นี่
อืม
มันต้มไข่อยู่เลยอันนี้ต้มได้
อันนั้นเป็นที่แช่เท้านะคะทุกคน อันนี้มันจะเป็นบ่อเล็ก ตรงนี้อะ ตรงนี้เป็นบ่อเล็ก แล้วก็เอาไข่มาต้มตรงนี้ หือ แต่ไว้เอามือไปจุ่มมึงดูกาว
บ่
<chuckles> ตาไว้ไม่กล้าลอง ตรงนี้มันจะเป็นที่ที่แช่เท้าค่ะทุกคน มาเบิง มาเบิงหม่องแช่เท้า ตาไว้ตรงนั้นเป็นวัดนะเนาะ หรือยังไง ไม่ใช่เหรอ หรือ
อือฮึ มันน่าเป็นวัดแบบ
เป็นคาเฟ่ป่ะ
เป็นประติมากรรม
จ้ะ ประติมากรรม โอ้พี่น้องค่ะ เอาไข่มาจุ่ม <chuckles> เพิ่นซื้อเอาไข่ไปจุ่ม
อันนี้
นี่ไงมันจะเป็นตะกร้าอย่างเงี้ย โอ้โห มาดูตา ตาไว้ดูตะกร้านี้ อันนี้เป็นตะกร้าใหญ่เลยอ่ะ นี่ค่ะทุกคนหม่องเพิ่นขายไข่
ไข่นกกระทากันเด้
ตาไว้บอกว่าต้ม มาต้มเอา มาเอาไข่ไปต้มกิน แล้วเราค่อยไอ้นี่เนาะ อันนี้เป็นบ่อแช่ค่ะทุกคน บ่อแช่เท้า มันแช่เท้านะตาไว้มื้อนั้นข่อยข่อยมีแห้งตีนดี <chuckles> ไปค่ะทุกคนไปแช่เท้านำกัน เป็นบรรยากาศ ร่มรื่นนะคะทุกคน ฮะ
เรียนได้
ร่มรื่นดีขนาดเลย
เสียงมันหรอ เอาโทรศัพท์มาด้วยกับกุญแจรถใช่ไหม โอเค
มาทุกคนขอยสิมาเสียอยู่พี่ เสียเท้ากันโอ้ยคิดฮอดนางอ้อมเด้ อีอ้อมมันอยากแช่เท้า ใครกินแล้วไม่เก็บเนี่ย นี่เลยค่ะทุกคนมาเราจะแช่เท้าตรงนี้ เนี่ยนั่งตรงนี้พอดี
นี่หอนอยู่ตอนนี้ เห็นไหม
ฮ้อนวะ มันฮ้อนบ่ติ
พุ่นไปอยู่พอดีมอง
อืมอันนั้นมันไหนลองดูซิ
โอ้หอนอยู่ มันก็ช่วย
อืมพอดี แช่เท้า มันฮ้อนโพด
หอนเนาะ
มันต้องตรงนู้นเหรอกว่าจะไปถึง
โอ้ยมองก็ว่ามันอยู่พอดี
แช่เท้าบ่อน้ำพุร้อน
หอนปวด
ไปไปพี่ไป เนี่ยค่ะ
ปวดให้โต
มันร้อนเราขยับไปอีกขยับไปอีก ถึกเถอะไปอีก จีนมาแล้วเด้บัดนี้
เกิดกินแล้ว ลองแช่ดู
ลองแช่ดู นักท่องเที่ยวมาเยอะมาก เอาตรงนี้ดูดิ
วันนี้พอดี
อืมอันนี้ มา ทุกคนนักท่องเที่ยวมาเต็มเลย
ขนาดทำแล้ว
อืม มาเป็นรถบัสเลย
ออกมาเป็นเพื่อคู่ขนานไปเนาะ แต่ก็เป็น
มาแซ่เท้าค่ะทุกคนข้างในมันมันอ่อนโพดบ่ตาย อือฮึ แช่แช่เท้าบ่อน้ำพุร้อนค่ะทุกคน ต้องยืดเส้นยืดสายเอาไว้วางหมองนี้แล้วพอดีแล้วนะคะ
โอ้เดี๋ยวแรงนี่
อากาศหนาวๆพอดีพอดีสิ อืม
เดี๋ยวแรงเลย
My God คิดถึงนางอ้อมมากเลยมันอยากแช่ พี่อ้อมมันอยากให้เลือดไหลเลือดลวง มาแช่เท้าทุกคน